มาจ้าทุกคน
Goede porto, is dat goed rode porto?
มา
Rode port is ook goed, hè?
ทำต้นยะ
Ja, ja. Dat is ook de port, ik pak gewoon rode port. Rode port.
นี่จ้าทุกคนบุ๋มก็กำลังเริ่มทำต้นคริสต์มาสด้วยค่ะนี่จ้า นี่นะคะเป็นต้นอันนั้นพลาสติกด้วยค่ะ เป็นต้นพลาสติกที่ซื้อมาอันนี้ก็อายุเท่ากันกับบุ๋มอยู่ประเทศเบลเยียมนะคะยี่สิบปีนี่ค่ะ ก็ทำงานอยู่ร้านดอกไม้เมื่อก่อนนะคะ ก็ซื้อเลยจ้ะ เอาต้นน้อยๆต้นใหญ่ก็มีค่ะสองเมตร แต่ว่าอันนี้บุ๋มจะทำแค่อันนั้นหนึ่งเมตรเด้อค่ะหนึ่งเมตรยี่สิบ ส่ำนี้ก็พอค่ะเพราะว่าเราบ่ค่อยได้อยู่บ้าน นี่จ้าทุกคนอันนี้บุ๋มก็มี หลากหลายนะคะ นี่ค่ะ เป็นของที่ห้อยต้นคริสต์มาสด้วยค่ะ ก็จะมีคริสเกสเบลนี่ค่ะ แล้วก็จะมีรูปหัวใจคริสตัลนะคะ แล้วก็มีนี่จ้า มีหลากหลาย อันนี้หูจักบ่คะอีหยัง เฮ็ดจ้า นี่ค่ะ
Wand door het tussen de balkjes te schuiven.
นี่ค่ะทุกคนต้นคริสต์มาส
En je hebt zo snel een plek om je tang te bewaren.
ก็เสร็จลงแล้วนะคะ นี่จ้ะ เสร็จลงแล้วค่ะเอาต้นน้อยๆก็พอปีนี้จ้ะ
Je kan uiteraard nog veel meer maken dan dit, volledig op maat van wat je hebt.
นี่นะคะ
Voor de sleutels gaan we ze eerst uitleggen op een vlak.
นี่จ้ะ นี่ค่ะ